ซื้ออาหารไก่ ที่ร้านเดิมอีก เมื่อวานนี้ก็ เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่ามันเต็มรถ แต่วันนี้ก็จะเดินทาง เพื่อไปซื้ออาหารไก่อีกจากสาวไทยในต่างแดน อยู่โปรตุเกสค่ะ อยู่โปรตุเกสแล้วก็ชื่อเกตด้วยจำด้วยนะคะ ตอนนี้ก็จะเดินทางแล้ว เดินทางปลอดภัย อึ๊บ ปั่นไปต่อ ซื้อของ ออกจากบ้าน ซื้ออาหารไก่ ดีนะ ได้ออกกำลังกายบ้าง เริ่มออกกำลังกายทุกวัน ถ้าที่ฮอลแลนด์เขาก็ปั่นจักรยานกันทุกวัน ที่นี่ก็ ปั่นจักรยานเหมือนเดิม วันที่สองของการปั่นจักรยาน ไม่ได้ปั่นนานก็ปวดขาเหมือนกันนะ อากาศร้อนมากเลยที่โปรตุเกส ช่วงนี้อยู่ที่ประมาณสามสิบห้าองศา แต่ช่วง ใกล้จะหน้าหนาวแล้วแหละธันวา เดี๋ยวก็เข้าตุลา เข้าตุลานี้ก็เริ่มแล้ว ตุลา พฤศจิกาธันวา ตุลานี้ยังไม่หนาวมาก พฤศจิกา สิ้นเดือนตุลานี่แหละก็เริ่มจะเย็นนิดๆ แต่ก็ยัง มันจะฝนมาก่อน ฝนก็จะมาก่อน เดี๋ยวเราก็จอดสักหน่อย จอดเพื่อ ให้เห็นแบบ ถ่ายให้เห็นด้านข้างของถนน เพราะว่า ถนนก็ มีเยอะแล้ว ทีนี้เราก็จะให้เห็นด้านข้างของถนนด้วยว่า แถวนี้เขาปลูกอะไรกันบ้าง ก็จะมีแอปเปิลนะที่เขาปลูก เห็นไหม นี่บ้านของคนโปรตุเกส แล้วนี่เขาก็เริ่มตัดฟืนกันแล้วนะ เห็นปะ อยากได้ฟืนจังเลย ถ้ามีฟืนก็ดีหน้าหนาว ประเทศนี้ดิน ดินเขามีน้อยกว่าบ้านเรานะ ส่วนมากสังเกตได้ว่าดินเขาอะ มีแต่ก้อนหินเยอะมาก แต่เขาก็ปลูกของได้เยอะเหมือนกัน ในดินของเขาก้อนหินเยอะมาก กว่าจะขุดหาดินได้ใช้เวลา เห็นไหม เขาก็จะปลูกไร่องุ่นกันเยอะ
เรา ไปเรื่อยๆ มองไปเรื่อย แต่วันนี้อากาศร้อนมาก ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วนะ แต่อากาศยังร้อนอยู่ค่ะ อากาศยังร้อนอยู่ เห็นไหมจะให้ดู คนที่นี่เขาก็ปลูกข้าวโพด แต่เขาก็จะรีบหักข้าวโพดข้างบนออก ยอดข้างบน เพื่อให้ข้างล่างเป็นเมล็ดที่สวย ที่อิ่มน้ำ เห็นไหม อืม เราจะไปซื้อผักกัน นะ รถกำลังมาระวัง ค่อยไป รถที่นี่ขับเร็วมาก เหนื่อย ก็จากบ้าน จากบ้านที่ปั่นจักรยานมาตรงนี้ก็ประมาณสามกิโล เพื่อไปซื้อของ สามกิโลเพื่อไปซื้อของ โอ้โห อากาศร้อนมากตอน ขนาดห้าโมงเย็นแล้วนะ อากาศยังร้อนอยู่ค่ะ ต้องค่อยๆระมัดระวัง โอ้โหอยากได้องุ่นจังองุ่นกำลังงามเลย ไอ้น่ากิน โอ้ ร้อนจ้า ไปต่อ ใกล้จะถึงบ้านละ ถึงร้านค้าที่เราจะซื้อของละ นะจ๊ะ แล้วเราก็จะซื้อ ของได้ อากาศร้อน ที่นี่ก็ต้องปิดจมูกก่อนนะ ที่นี่ ที่นี่ก็จะมี เมลอน เมลา เป็นแคนตาลูปของประเทศนี้เนาะ ลูกใหญ่มาก ราคาก็ไม่ได้แพงนะ เก้าสิบห้าเซนต์ต่อกิโล แล้วก็จะมีเอ่อ อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นแคนตาลูปของประเทศนี้เห็นไหมแตงโมเขาลูกใหญ่มาก แล้วก็จะพาดู จะดูสถานการณ์ที่นี่เนาะ อันนี้บรรยากาศของคนประเทศนี้กัน เขาก็จะปลูกองุ่นกันเยอะมากเลยที่นี่ เยอะมากเลย ข้างทางนะ เยอะๆ มีแต่ลูกใหญ่ๆ เขาจะปลูกกันเยอะมากเลยที่นี่ องุ่นเขาเยอะ มีแต่ลูกสวยๆ นี่เราก็จะผ่านไป สวัสดีค่ะ สาวไทยในต่างแดน เมื่อวานได้ปั่นจักรยานไปซื้อไก่กับเอ่ออาหารไก่กับลูก พอดีว่าลืมทำคลิปก็เลยวันนี้ก็มาทำคลิปต่อกันเนาะ ก็ได้อาหาร ก็ถุงละหนึ่งยูโรห้าสิบ เซนต์ก็ห้ากิโลก็โอเคเนาะ ก็ให้ไก่กิน ก็ประมาณนี้แหละ ดู ไก่ย้ายบ้านใหม่ละ แล้วก็ทำเมื่อวานนี้เอาที่ลูกแล้วก็เอาลวด ตีแล้วก็โอ้เขาก็ไปกันละ ได้ทำแบบ เหล่าแบบนี้ล่ะไก่บ่มักโทษไก่ เอาแบบลวดอันนี้แล้วม้วน แล้วแทงเข้าไปอีก สิบยูโรกับสองพันห้า ตีเป็นเงินฝรั่งเด้นี่ แล้วก็เอาผ้ามาปิดบ่ให้ฝนเข้าเพิ่นสิได้อยู่แบบ บ่ให้ฝนสาดเพิ่น อยู่ได้อยู่นะเขาคักดี ข้างล่างก็มีล้อ เวลาเราไปย้ายที่เราก็มีล้อ เข้ากัน นี่
เราก็ ช่วยกันทำ จัดสวนให้เป็นแบบนี้ มีหา กำลังทำ มีสะพานข้าม ตอนนี้เรากำลังเคลียร์บริเวณ เคลียร์บริเวณ ที่เรานั่งเล่นบริเวณนี้ ทำให้มันสะอาดแล้วเราก็จะได้นั่งเล่น มีเปลด้วย แล้วก็ เพื่อให้มันน่าอยู่ ดูตอนนี้ ดูดีไหม เดี๋ยวตรงนี้เราก็เก็บมา ก็จะมีมะเขือเทศ แล้วเราเอาก้อนหินมาเรียงริมริมนึง แล้วก็จะดูดีอีก เห็นปะ มะเขือเทศสุกเยอะมากเลยตอนนี้